สวัสดีครับ โต้ปานแพลตฟอร์มสุดปั่นของจีน ได้ทำการจัดอันดับ แปด นักแสดงตาบอดประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เมื่อไม่นานมานี้ โต้ปานได้เปิดตัวบัตรลงคะแนนนักแสดงตาบอดสำหรับนักแสดงในซีรีส์จีน ที่เรียกว่านักแสดงคนตาบอด หมายถึงการแสดงออกของดวงตาที่ว่างเปล่า ไร้อารมณ์ และดูเหมือนไร้ชีวิตชีวาในบรรดาพวกเขา ก็มาเริ่มกันอันดับที่ แปด เลยนะครับ acting คนตาบอดในซีรีส์จีน ตีรี่เร่อปาได้คะแนน ร้อย โหวต ตีรี่เร่อปาชนะอันดับที่ สิบ ในการโหวตการแสดงของคนตาบอด เหตุผลก็คือบางคนคิดว่าดวงตาของเร่อปานั้นโตเกินไป มันมักจะทำให้คนดูรู้สึกว่าพวกเขาเบิกตากลมกว้าง จ้องมองอยู่ตลอดเวลา และตากลมๆของพวกเขาก็ไร้ประโยชน์ บางคนถึงกับพูดว่าทักษะการแสดงของเรอปานั้น ถ้าไม่พิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว รอบด้านแล้วก็จะหาไม่เจอเลย หายากมากๆเลยว่างั้นนะครับ อันดับที่ เจ็ด หวีซูซิน ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โหวต หวีซูซินเป็นผู้ที่ถูกเถียงกันตั้งแต่เริ่มเดบิวต์ในรายการวัยรุ่นวัยฝัน ชนะโหวตด้วยคะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โหวต และกลายเป็นอันดับที่ เจ็ด ของการสำรวจนักแสดงหญิง acting ตาบอด หลายคนกล่าวว่าการแสดงของหวีซูซินในของรักของข้านั้นดีมาก แสดงความน่ารักและสวยงามของดอกกล้วยไม้ตัวน้อย เสี่ยวหลานหัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ในเรื่องพฤกษาเพลียงรักนั้น ซึ่งก็ออกฉายในปีเดียวกันนะครับ เธอกลับทำให้คนดูรู้สึกถึงช่องว่างดวงตาของเธอว่างเปล่า ไร้การสื่ออารมณ์ แต่ชาวเน็ตบางคนก็แย้งว่าซินซินยังไม่ได้รับโอกาสแสดงบทบาทที่โดดเด่น และทักษะการแสดงของเธอนั้นก็ดีขึ้นมากแล้วจริงๆด้วย อันดับที่ หก กูรี่นาจาได้ สองร้อยห้าสิบห้า โหวต กูรี่นาจาคว้าอันดับที่ หก ในการโหวตนักแสดงหญิง acting คนตาบอด เธอมีใบหน้าที่สวยงามและหวานซึ้ง แต่เธอก็ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ เนื่องจากทักษะการแสดงของเธอโดนคนคิดว่าดวงตาของเธอว่างเปล่าและไร้อารมณ์นะครับ แต่ก็ยังมีแฟนๆของซีรีส์หลายคนที่ออกมาบอกว่านาจาไม่ได้ acting ตาบอด แต่เพราะบทบาทที่เธอได้รับในอดีตหลายบทมีความคล้ายคลึงกัน การแสดงทางแววตาของเธอนั้นไม่ได้ว่างเปล่า สิ่งที่เธอต้องการตอนนี้ก็คือบทบาทที่แตกต่างจากเดิม อันดับที่ห้า หลิวอี้เฟยได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า โหวต หลิวอี้เฟยเป็นที่รู้จักในนามของพี่สาวนางฟ้านะครับ และก็เป็นผู้ได้รับเลือกจากสวรรค์ในซีรีส์ชุดโบราณ ในใจของแฟนๆหลายคน ภาพลักษณ์ที่องอาจสง่างามของเธอได้รับความรักอย่างสุดซึ้งจากผู้ชม อย่างไรก็ตามนะครับ ชาวเน็ตบางคนก็วิจารณ์ทักษะการแสดงของเธอว่า บางครั้งก็ดี บางครั้งก็แย่ บางคนถึงกับพูดตรงๆว่าการแสดงของเธอเหมือนเดิมทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวในจอ สวยก็สวยอยู่แหละ แต่เธอไม่มีทักษะการแสดง บางคนก็ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่คราวนี้หลิวอี้เฟยก็ได้รับคำชมจากทักษะการแสดงที่ดีของเธอในหน้าที่สายลมรักพัดผ่าน ซีรีส์เรื่องนี้ก็ลองไปดูกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่หลิวอี้เฟยแสดงได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าอีกเรื่องหนึ่งที่หลิวอี้เฟยแสดงได้ดี ก็คือเรื่องสามบุปผาลิขิตฝันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เล่นได้ดีมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่บทบาทที่ธรรมดา แต่ว่าบทแสดงออกมาดีมากเลยทีเดียว ซีรีส์เรื่องนี้ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดู ก็ขอแนะนำว่าไปดูเลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ อันดับที่สี่ เฉียวซิน ได้ สามร้อยห้าสิบสอง โหวต การประเมินผลงานการแสดงของเฉียวซิน ในอดีตมีการแบ่งเป็นสองขั้วนะครับ เมื่อเร็วๆนี้หลังจากการประกาศผลการโหวต acting คนตาบอด ชาวเน็ตบางคนพูดตรงไปตรงมาว่า ดูละครแนววังหลังให้น้อยลง เรียนการแสดงให้มากขึ้น อย่างไรก็ตามการแสดงของเฉียวซิน ในเรื่องคุณและฉันในคืนหนาว ในครั้งนี้ทำให้แฟนๆหลายคนบอกว่าพวกเธอพัฒนาขึ้นมาก โดยเฉพาะฉากร้องไห้ที่สุดซึ้งและกินใจนั้นทำให้ผู้ชมเป็นห่วงเธออย่างมากเลยทีเดียว อันดับที่สาม แองเจล่าเบบี้ ได้ สี่ร้อยสิบ คะแนนโหวตนะครับ ทักษะการแสดงของหยางอิง มักเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ชาวเน็ตพูดถึงอย่างร้อนแรง นอกจากริมฝีปากยิ้มนิดๆ อันเป็นเอกลักษณ์ของเธอที่แสดงออกได้ง่ายๆแล้ว ชาวเน็ตบางคนวิจารณ์โดยตรงว่า แองเจล่าเบบี้ แสดงบทโกรธผิดหวัง หรือร้องไห้ในซีรีส์แบบเบิกตากลมกว้างได้เพียงอย่างเดียว ดังนั้นชาวเน็ตบางคนจึงบอกว่าทักษะการแสดงของเธอคือทะลึ่งตาใส่คนในการแสดง แต่ชาวเน็ตบางคนรู้สึกว่าทักษะการแสดงของแองเจล่าเบบี้ในเรื่องรักนะครับพี่สาวคนสวยเมื่อปีที่แล้วพัฒนาขึ้นมากเลยทีเดียว อันดับที่สอง เจ้าลู่ซือได้ สี่ร้อยสิบสาม คะแนนโหวตนะครับ จากซีรีส์ดาราจักรรักรำนำใจ เจ้าลู่ซือกลายเป็นตัวแทนของบุปผานักแสดงหญิงรุ่นหลังปี เก้าห้า แต่ในการโหวตนักแสดงแอคติ้งตาบอด เธออยู่ในอันดับสอง ด้วยคะแนนโหวต สี่ร้อยสิบสาม คะแนน มีคนจำนวนไม่น้อยคิดว่าการแสดงของเธอในซีรีส์หลายๆเรื่องที่ผ่านมาแบนราบขาดมิติมาก แสดงอยู่สีหน้าเดียว และชาวเน็ตบางคนพูดตรงๆว่า ตาคู่เดียวนั้นมีประโยชน์แค่เอาไว้มองหน้าคนเท่านั้น อย่างไรก็ตามผู้ชมหลายคนยังกล่าวด้วยว่าทักษะการแสดงของเจ้าลู่ซือในดาราจักรรักรำนำใจพัฒนาขึ้นมาก และเธอก็ตีบทบาทของเฉิงเส้าซางได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ในที่สุดเจ้าลู่ซือก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอมีความสามารถที่จะรับมือกับซีรีส์ระดับ S บวกโปรเจกต์ได้ดี ซึ่งทำให้เธอเข้าใกล้ความเป็นดารายอดสตรีมมิ่งสูง ซึ่งหมายความว่าแหล่งข้อมูลการติดตามของเธอก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง ก็มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับ หลิวซือซือได้คะแนน ห้าร้อยหกสิบหก โหวต หลิวซือซือกลายเป็นแชมป์นักแสดงหญิงแอคติ้งตาบอดด้วยคะแนนโหวต ห้าร้อยหกสิบหก คะแนน หลายคนคิดว่าการแสดงของเธอในเจาะมิติพิชิตบัลลังก์นั้นฉลาดมาก และพวกเขาร้องไห้ทันทีหลังจากดูซีรีส์จบ แต่การแสดงของเธอหลังจากซีรีส์เรื่องนั้นทำได้ปานกลางเท่านั้น ชาวเน็ตหลายคนวิจารณ์แรงถึงขนาดว่าดูเหมือนแสดงบทร้องไห้โหยหวนเป็นอย่างเดียว หน้าเป็นอัมพาต แววตาไร้อารมณ์ และอีกหลายๆอย่างนะครับ อย่างไรก็ตามแฟนๆ และชาวเน็ตหลายคนคิดว่าหลิวซือซือมีแอนตี้แฟนคลับมากเกินไป ดังประโยคที่ว่ายกย่องคนของตัวเองเหยียบย่ำผู้อื่น เป็นการกระทำที่แย่มากๆ ดังนั้นเอง